ปัญหาของพวกพี่นะคือกับลูกค้าน่ะคือ
ควันเยอะ
คือการแสบตา
แสบตากลิ่นแรง
แล้วก็กลิ่นแรงแค่นั้นเอง
สามอย่าง
อันนี้ออร์แกนิกค่ะไม่มีฟอร์มาลีนเลยออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ ขั้นตอนทำก็เนี่ยค่ะเวลามันจะ cover อยู่ประมาณสองชั่วโมงไม่เกินสองชั่วโมงครึ่ง
ได้ค่ะแต่ว่าเวลา
เบาๆแต่ไม่แสบตา
เออหมอหมดเลย นี่ต้องทิ้งไหม
ทีได้ไหมครับเอาแบบเสร็จแล้วโอเค
ใช้อุณหภูมิเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบถึงสองร้อย
อยู่ที่อยู่ที่ว่าดุลพินิจ
สามารถใช้ชีวิตอยู่กับเราได้และที่สำคัญ
ถ้าประมาณการ